กลับมาประเด็นเด็ด7สีในช่วงนี้เราไปดูอีกหนึ่งวาระการสำคัญที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ต้องทำอย่างเร่งด่วนคือการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันค่ะจึงได้มีการตั้งคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.โดยจะเริ่มจาก2โครงการใหญ่ก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาทและแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาติดตามจากรายงานของคุณอัครพงษ์นครแก้วค่ะ
ผ่านมากว่า 2 สัปดาห์ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารประเทศนอกจากการเร่งตรวจยึดอาวุธของกลุ่มกองกำลังตามอำนาจกฎอัยการศึกทั่วประเทศและเดินหน้าคืนความสุขให้กับประชาชนแล้วอีกหนึ่งมาตรการสำคัญคือตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันทุกโครงการที่เบิกจ่ายงบประมาณปี 2557 และโครงการคั่งค้างของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้เกิดความโปร่งใส ทั้งนี้คณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐหรือคตร.ที่คสช.แต่งตั้งขึ้นได้ประชุมในวันนี้และมีมติตั้งอนุกรรมการขึ้นมา 4 คณะเร่งตรวจสอบประกอบด้วย 1. คณะอนุกรรมการแผนงานงบประมาณเพื่อวิเคราะห์ทุกโครงการทุกแผนงานว่าเหมาะสมหรือไม่ 2. อนุกรรมการจัดซื้อจัดจ้างพิจารณาโครงการที่อนุมัติแล้วและยังรองบประมาณปี 2557 คณะที่ 3 อนุกรรมการด้านการเงินการบัญชีและ 4 อนุกรรมการตรวจพิเศษซึ่งจะเป็นหน่วยจู่โจมเปรียบเป็นหน่วยเฉพาะกิจเข้าตรวจสอบทุกโครงการที่พบส่อเค้าทุจริต
คณะกรรมการที่สำคัญมากคือด้านตรวจพิเศษ อันนี้เปรียบเสมือนหน่วยจู่โจมพิเศษนะครับ
อนุกรรมการทั้ง 4 คณะจะมีเจ้าหน้าที่จาก 4 หน่วยงานหลักคือกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นฝ่ายปฏิบัติงานเบื้องต้นจะเรียกสอบผู้เกี่ยวข้องกับโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทและโครงการแท็บเล็ตเพื่อการศึกษามาชี้แจงซึ่งเป็น2โครงการแรกรวมถึงการตรวจสอบโครงการของคสช.หลังจากนี้
เรื่องของการพิจารณาแผนของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโครงการแท็บเล็ต PC ของกระทรวงศึกษาธิการ นี่คือ2โครงการที่จะ เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามา ชี้แจง
คตร.จะนัดประชุมอีกครั้งในวันพุธหน้าสรุปโครงการที่ต้องเข้าตรวจสอบและโครงการที่ต้องยุติหากพบมีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น อัครพงษ์นครแก้วรายงาน